มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ค่ะ เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบให้แก่นายสมเพชร หวายเข้ค่ะ อายุ 62 ปี อยู่อาศัยบ้านเลขที่ที่บ่มีบ้านเลขที่นะคะ บ้านหวาย หมู่ 4 ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณตี 2 เหตุให้เกิดความเสียหายทั้งหลัง รวมถึงคอกสัตว์จำนวนหนึ่งหลังนำ แล้วก็มีผู้อาศัยในบ้านหลังดังกล่าวนะคะ คือสองคน ก็คือนายสมเพชรเอง แล้วก็นางถาวร ดอนนอก ซึ่งเป็นภรรยา ส่วนการเกิดเหตุอัคคีภัยเทื่อนี้ค่ะ สาเหตุเพิ่นบอกว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ผู้อยู่อาศัยทั้งสองคนนี้เพิ่นไปงานศพ ต่อมามีเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้พบเห็นว่าเกิดไฟไหม้นะคะ จึงแจ้งรถดับเพลิงของ อบต. ตำบลภูเงินมาซอยระงับเหตุ หน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด บ่ว่าสิเป็นสำนักงานเหล่ากาชาด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ